ติดตามการแข่งขันฟุตบอลยูโร สองพันสิบหก สดได้ทั้ง สาม ช่องนะครับ ทุ่มครึ่งนะคืนนี้นะครับผม สเปนเช็คช่อง สามสิบสาม นะครับ สี่ทุ่มครึ่งนะครับ ไอร์แลนด์และสวีเดนนะครับ ช่อง ยี่สิบแปด และตีหนึ่งครึ่งนะครับ เบลเยียม อิตาลีช่อง สามสิบสาม นะครับ แล้วก็ทุกท่านนะครับสามารถดาวน์โหลดตารางการแข่งขันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยทีวีสาม ดอท คอม ครับ
เอาละค่ะ เปิดตัวกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับโค้ชวอลเลย์บอลที่เราเกริ่นกันมาให้ฟังจนหลายคนอยากเห็นหน้าเห็นตาเหลือเกินนะคะ
ใช่ค่ะเพราะฝนไม่ยอมบอกเลยว่าใครจะมาเป็นโค้ชให้กับทีมนี้นะคะ
ค่ะในมิวสิกวิดีโอเพลงเซตแล้วตบ แต่เราไม่ให้ดูง่ายๆค่ะพี่แหม่มอุตส่าห์เกริ่นมาขนาดนี้แล้ว
ค่ะ
ให้ไปชมบรรยากาศการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงนี้กันก่อนเลยนะคะ ก็ไปถ่ายทำกันที่สตูดิโอหนองแขมค่ะ ก็เซตให้เป็นสนามแข่งวอลเลย์บอลนะคะ ขนาดย่อมๆค่ะ มี หก นางเอกยายาอุรัสยา คิมเบอร์รี่ มิวนิษฐา มากกี้ เบลล่า แล้วก็พรีมและนิดานี่ แปลงโฉมเป็นสาวนักกีฬาก็เป็นตัวแทนของนักวอลเลย์บอลหญิงนะคะบรรยากาศสนุกสนานเลยทีเดียวค่ะ มีพี่หนึ่งณรงค์วิทย์ซึ่งเป็นผู้แต่งนะคะ ก็มาดูแลการถ่ายทำกันอย่างใกล้ชิด
ค่ะ
สาวๆที่เขาต้อง present ท่าด้วยนะคะ
อ่า
ท่าเซตแล้วตบของเขาค่ะ ซึ่งจะเป็นท่าเต้นหลักของเพลงนี้ด้วยนี่นะคะ แต่ละคนน่ารักสดใสไหนดูซิท่าเซตแล้วตบเป็นยังไง อ๋อ อย่างนี้ นี้ อย่างนี้ อย่างนี้ อ่ะ ทำท่าตามได้ง่ายนะคะพี่เหมือน <laughs> และนอกจากทั้ง หก สาวแล้วก็ยังมีนักแสดงน้องใหม่ ยี่สิบสอง คนค่ะ ทั้งเนนิสาชน
ค่ะ
น้ำมนต์พัชรวลัย อุ้มอิสยาเดียปริศยาก็มาเป็นทีมเชียร์ลีดเดอร์ เพิ่มความคึกคักเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะพี่ว่านักกีฬาวอลเลย์บอลเองเนี่ยก็สวยทำให้โค้ชนี่ก็ไม่เสียสมาธิได้เหมือนกันนะทีมเชียร์ลีดเดอร์ก็สวยเหมือนกันนะ
อ๋อ นี่ไม่รู้จะเสียสมาธิไหมนะคะ
อ่า นี่ต้องตั้งสมาธิเลยนะคะโค้ช
โค้ชณเดชน์นั่นเองค่ะ เฉลยแล้วนะคะ โอ้โหโค้ชโค้ชเต้นยับมากเลยค่ะ บอกเลยนะคะ ไม่รู้ว่ามาโค้ชท่าเต้นให้ โอ้โหโอ้โหนี่ไงเขาบอกแล้วว่าคนเป็นโค้ชจะต้องทำอะไรให้เกินนักกีฬา ส่วนข้างๆนั่นก็คิมเบอร์รี่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ที่เต้นอยู่ตรงนั้น
ตรงไหนคะ
<laughs> อยู่ข้างๆณเดชน์เมื่อกี้โอ้โหแต่ละคนอ่ะ
มองไม่ ค่ะ
เขาบอกว่าณเดชน์เนี่ยก็ขอร่วมส่งแรงใจให้กับทีมวอลเลย์บอลหญิงพร้อมสู้ศึกในการแข่งขันครั้งนี้ด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
เนี่ยเซตเซตเซตเออเซตแล้วก็ตบเซตแล้วก็ตบเนี่ยเหรอ
<laughs> โอเคโอเค
วันนี้มามาเรียกว่าเป็นเป็นผู้ผู้นำทีมมาคุมทีมมาคุมทีมครับมาคุมทีมใช่
มาเป็นโค้ชใช่ไหม
มาเป็นโค้ชครับจริงๆไม่ได้มานะครับมาอ้างมาดูชียร์ลีดเดอร์ครับผมวันนี้
อ๋อไม่ได้มาดู
ใช่ อ๋อไม่ดูครับไม่ดูครับนั่นรุ่นป้าแล้วครับ
นักเตะนักวอลเลย์บอลเลยเหรอ
หกบ้า
นั่นโค้ชก็เป็นลุงหรือเปล่าคะ เรามาเป็นนักวอลเลย์บอลนะคะ
แล้วก็เป็นทีมเชียร์ด้วย
ใช่
เป็นทั้งสอง
เป็นทั้งสองอย่าง เพราะว่าเราเลือกไม่ถูกเนาะเราจะอยากเป็นอะไรดีเราเลย เอาสองอย่าง
โอ้
เราชอบท่าตบมากที่สุด
ทำได้ดีมาก
ตอบอย่างนี้เลย
อันนี้จำได้แม่นอยู่ท่าเดียว
เชื่อว่าคนดูเราจะแบบว่าจำท่านี้ได้ ก็จะต้องทำตามกันค่ะ เพลงสนุกด้วย
น่าจะถูกใจแฟนๆช่องสามหลายคน เพราะว่าตอนนี้ก็กำลังอินเลยเนาะสำหรับวอลเลย์บอล
ใช่ค่ะ แล้วก็ถือว่าเป็นการให้กำลังใจให้กับทีมที่ตอนนี้กำลังแข่งกันด้วย
อ่า
ค่ะ
เป็นยังไงคะ
ก็นี่เป็นเรียกว่าบรรยากาศเรียกน้ำย่อยกันก่อนนะคะฝน
ค่ะก่อนที่เพลงเต็มแล้วก็ภาพบรรยากาศโอ้โห มันจริง ๆ เลยนะเดชจะออกมาให้แฟนๆได้ซ้อมร้องซ้อมเต้นกันในช่วงปลายเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ ซึ่งช่อง สาม เองก็ได้ลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลเวิลด์กลางปี สองพันสิบหก สนามสุดท้ายที่กรุงเทพเป็นเจ้าภาพ ระหว่างวันที่ หก ถึง สิบ กรกฎาคมนะคะ โอ้โค้ชโค้ชโค้ช
ค่ะ
นี่
อ่ะไหนๆก็เจอโค้ชทั้งทีแล้วนะคะ ยังมีเรื่องที่อยากจะเคลียร์กันหน่อยนะคะ กับโค้ชณเดชน์
โอ้พี่แบบมีเรื่องเคลียร์กับโค้ชด้วยเรื่องอะไรคะ
ก็ไปดูอินสตาแกรมของเขาค่ะฝนซึ่งพี่เอสุภชัยนะคะรวมไปถึงนักมวยองตวนปินโตเนี่ยลงภาพนี่แหละค่ะซิกแพคของหนุ่มณเดชน์ก็ทำเอาหลายๆคนเนี่ยตะลึงไปเลยนะคะ
กระแทกตาจังเลยค่ะ
กับหุ่นที่ fit and firm เพราะว่าอย่างที่ทราบกันก่อนหน้านี้ก็บอกว่าโอ้โหณเดชน์ค่อนข้างจะแบบทานเยอะไง
ตุ้ยนุ้ยอยู่ช่วงหนึ่ง
ใช่อวบๆอยู่เนี่ยนะคะแต่ว่าพอมาเห็นภาพณเดชน์ปั๊บทุกคนงงว่าเอ๊ะนี่จริงหรือเปล่าหรือว่าตัดต่อหรือยังไงนะคะเดี๋ยวไปฟังเจ้าตัวค่ะว่าของจริงแล้วก็ทำยังไงด้วยนะคะ
ค่ะ
ถ้าเทียบกับขององตวนหรือของใครก็ตามนี่คงยังไม่ขนาดนั้นนะเพราะว่าเออเขาก็นักมวยเนาะแต่ว่าเราก็ได้ขนาดนี้เราก็ถือว่าดีใจแล้วแล้วก็เรียกว่าลบดึงชนะที่ติดหลังออกอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็น อะไรต่างๆที่ผ่านมานะฮะมันก็ได้ถือว่าเป็นการ เปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนด้วยเปลี่ยนตัวเราจากตัวเราเองด้วยแล้วก็มันก็เป็น จุดเริ่มต้นใหม่ของของเราก็คือเป็นมาตรฐานใหม่ของเราด้วยว่าเออเออมันก็คือต่อไปแล้วคงจะไม่ไม่กลับไปเป็นอย่างนั้นอีกตรงนี้คือแค่จุดเริ่มต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีดีกว่านี้หรือไม่ก็ประมาณนี้ต่อไปอีกครับควบคุมอาหารเนี่ยสำคัญมากที่สุดแล้วครับผมก็เคยพูดเหมือนกันนะว่าไม่มีเวลาแต่มันเป็นการแก้คำพูดคำว่าไม่มีเวลาได้จริงๆเพราะว่าไม่ว่าคุณจะจริงๆคุณมีเวลาแต่แค่หนึ่งก็คุณคุณขี้เกียจแค่นั้นเองเหมือนเราตื่นมาทำอาหารเช้าทำไมบอกว่าทำอาหารไม่เป็นเพราะว่าไม่เคยลองทำเพราะนั่นก็คือความขี้เกียจแค่นั้นเองถ้าไม่มีเวลาจริงๆลองเริ่มจากการรับประทานอาหารก่อนควบคุมให้อยู่ในจริงๆแล้วมันไม่จำเป็นต้องไปเสียเงินซื้อคลีนฟู้ดก็ได้ ลองเปิดดูในอินเทอร์เน็ตเดี๋ยวนี้มีเยอะทำเองถูกกว่าด้วยคุ้มกว่าด้วยนะครับผมแล้วก็สามารถสรรสร้างให้มันเป็น อาหารสุดชิคสุดโปรดแล้วก็อร่อยด้วยมันเป็นกำลังใจให้ละกันเพราะมันผมเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็การเลือกสิ่งแบบนี้ให้กับตัวเองมันเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับไม่ว่าใครจะว่าคุณเสียเวลาใครจะว่าคุณอะไรก็ตาม มันอยู่กับเราไปอีกนานแล้วเราจะดูเด็กลงไปอีกนานนะครับสิ่งที่คุณได้คืออายุคุณวรรณะสุขาพลังแน่ๆครับผม